ต้นแบบความสำเร็จการนำเทคโนโลยีเครือข่าย ห้าจี เข้ามายกระดับคุณภาพชีวิตในชุมชนสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะในเทศบาลตำบลบ้านฉางจังหวัดระยอง เพื่อสร้างต้นแบบเมืองปลอดภัยซึ่งในอนาคตจะขยายขอบเขตไปสู่ระดับอำเภอสู่การเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ผ่านบ้านฉางสมาร์ทซิตี้ในปีนี้ในพื้นที่บริเวณหาดพยูนวันนี้กลายเป็นแหล่งพักผ่อนของนักท่องเที่ยวในตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองกลายเป็นแหล่งค้าขายแห่งใหม่ให้กับพ่อค้าแม่ค้าภายหลังจากเทศบาลตำบลบ้านฉางได้นำเสา smart pole เข้ามาติดตั้งในพื้นที่ซึ่งเสาต้นนี้เป็นเสาไฟฟ้าอัจฉริยะที่มีบริการ Wi-Fi ให้กับประชาชนในรัศมี สองร้อย เมตรดึงดูดให้ผู้คนเข้ามายังสถานที่แห่งนี้มากขึ้นและที่สำคัญเสานี้ยังมีระบบการทำงานของกล้องวงจรปิดอัจฉริยะเซ็นเซอร์ตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมรวมทั้งระบบแจ้งเหตุฉุกเฉินคอยส่งข้อมูลใช้พลังงานสะอาดควบคู่กับการใช้พลังงานไฟฟ้าทันทีที่ข้อมูลต่างๆถูกส่งเข้ามาก็ถูกจัดเก็บและวิเคราะห์ผ่านระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่มีทั้งข้อมูลสภาพอากาศบันทึกจากกล้องวงจรปิดการจราจรและเหตุฉุกเฉินซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถใส่รายละเอียดเพื่อค้นหาข้อมูลทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ขณะเดียวกันประชาชนก็สามารถติดตามข้อมูลต่างๆได้ผ่านแอปพลิเคชันบ้านฉางสมาร์ทซิตี้รองปลัดเทศบาลตำบลบ้านฉางบอกว่าระบบ ห้าจี ที่เข้ามาจะช่วยสนับสนุนการทำงานของเทศบาลและตอบโจทย์การใช้งานในภาคประชาชนอย่างมากซึ่งได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีจากการนำร่องในระยะแรกตลอด หก เดือนที่ผ่านมาขณะเดียวกันเทคโนโลยีก็เข้ามาช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามคดีได้สะดวกยิ่งขึ้นผ่านความร่วมมือของเทศบาลที่ใช้ระบบ เอ ไอ ประมวลผลเข้ามาการพัฒนาบ้านฉางสมาร์ทซิตี้เป็นความร่วมมือระหว่างเทศบาลท้องถิ่นกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติและภาคเอกชนด้วยงบประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทสู่การนำเทคโนโลยี ห้าจี มาพัฒนาเมืองโดยที่นี่เป็นพื้นที่เขตพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นการเชื่อมต่อศูนย์กลางระบบคมนาคมทั้งอากาศและน้ำ ดอกเตอร์คณิตแสงสุพรรณเลขาธิการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกระบุว่าเทคโนโลยี ห้าจี จะทำให้เกิดการลงทุนในภาคส่วนพื้นที่ อี อี ซี มากขึ้นโดยข้อมูล Big Data จะมีการรวบรวมไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านการพัฒนาเมืองสู่การเกิดสตาร์ทอัพและนวัตกรรมต่างๆตามมาในอนาคตปัจจุบันเทศบาลตำบลบ้านฉางได้นำร่องเสาอัจฉริยะไปแล้ว ห้า ต้นและกำลังขยายเพิ่มเติมเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ต้นภายในปีนี้จากนั้นก็จะขยายความร่วมมือไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลท้องถิ่นจนครอบคลุมพื้นที่อำเภอบ้านฉางสู่การเป็นต้นแบบของเมืองอัจฉริยะบ้านฉางสมาร์ทซิตี้ในอนาคตในพื้นที่บ้านฉางยังมีการขยายงานในส่วน Data Center เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจใน อี อี ซี ล่าสุดบริษัท อี อี ซี Global Cloud จำกัดได้ขยายธุรกิจ Data Center ของคนไทยในพื้นที่ Silicon Tech Park บ้านฉางจังหวัดระยองโดยการลงทุนเฟสแรกไป แปดร้อย ล้านบาทเริ่มการก่อสร้างไปแล้วเมื่อ สิบหก มกราคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ดรคณิตแสงสุพรรณยังเล่าว่าได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับบริษัท อี อี ซี Global Cloud จำกัด ณ ห้องประชุมบริษัทเลขที่ เก้าสิบห้า หมู่ หก ตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ศูนย์นวัตกรรมดิจิทัล และเทคโนโลยีชั้นสูงบ้านฉาง จังหวัดระยอง เมื่อ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาโดยบริษัท อี อี ซี Global Cloud จำกัดได้ดำเนินธุรกิจด้าน Data Center ของคนไทย มีวัตถุประสงค์หลักในการเป็น Hybrid Cloud รองรับผู้มาใช้บริการทั้งรัฐและเอกชน ซึ่งสามารถให้บริการได้ทั้ง Manufacturing, Healthcare, Education, E-commerce การให้บริการของบริษัทจะเพิ่มช่องทางการแข่งขันและโอกาสในการสร้างมูลค่าต่อยอด รวมถึงลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้า มีบริการหลายรูปแบบ ลูกค้าสามารถนำข้อมูลเพื่อมาวิเคราะห์สร้าง productivity model สร้างมูลค่าทางธุรกิจให้ผู้ใช้บริการ โดยบริษัทจะเริ่มให้บริการในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้
ข้อมูลเนี่ยเป็นธุรกิจข้อมูล ซึ่งเป็นธุรกิจข้อมูลนี้เนี่ยมันจะมีมูลค่ามหาศาลในเชิงธุรกิจ มากกว่าท่อเสาสายสัญญาณไม่น้อยกว่า ห้า เท่า เราก็เลยคิดว่าเรื่องนี้เราจะใช้ท่อเสาสายสัญญาณ ห้าจี เนี่ยมาทำธุรกิจ Data ยังไง เพราะนั้นก็จะมี สอง อัน อันหนึ่งก็คือว่าเราจะทำ Data Center คือที่เก็บข้อมูล ให้ทุกคนภาครัฐและเอกชนเนี่ยเอาข้อมูลมาเก็บไว้ ซึ่งก็มี Data Center หลายแห่งนะครับ ทั้งใน E ทั้งทั่วประเทศ แต่ว่า Data Center ที่เนี่ยมันจะเป็น Data Center ที่อยู่ใน อี ซี แล้วคนไทยเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นเราก็เราก็เห็นควรว่าควรจะมาร่วมมือกันทำ Data Center นี้เอาข้อมูลเข้าไปใส่ ข้อมูลที่พูดถึงเนี่ยจะเป็นข้อมูลของภาครัฐด้วยของเอกชนที่สมัครใจมาใช้ธุรกิจอันนี้นะครับ อันหนึ่ง เสร็จแล้วหลังจากมีข้อมูลเนี่ยระยะที่สองก็คือการเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลของภาครัฐเอกชนเอง ให้มันอยู่ในสภาพที่หน่วยหน่วยงานที่เอาข้อมูลเข้าไปเข้าไปใส่เนี่ยมันสามารถเห็นข้อมูลคนอื่นได้พร้อมกัน ใช้งานได้พร้อมกัน เช่นใช้งานบริการประชาชนได้พร้อมกัน
พลตำรวจโทปรีดี พงษ์เศรษฐสรร ประธานกรรมการบริษัท อี อี ซี Global Cloud บอกว่า Data Center ของ อี อี ซี Global Cloud นั้นมีมาตรฐานในระดับสากลที่ Tier สาม ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง ดำเนินการโดยเน้นหลักสำคัญ สาม ประการ คือการรักษาความปลอดภัยข้อมูลให้แก่ลูกค้า การให้พื้นที่เก็บข้อมูลในค่าใช้จ่ายที่ถูก บริษัท อี อี ซี Global Cloud นั้นมีความพร้อม และยินดีจะร่วมมือสนับสนุนให้บริการทุกภาคส่วน โดยคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศประชาชนและสังคม ชุมชน และท้องถิ่นเป็นสำคัญ และพร้อมจะร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจเพื่อการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ในการลงทุนครั้งนี้เหมือนที่ผมนำเรียนนะครับว่าเป็นการลงทุนของคนไทยล้วนๆเลย โดยแท้จริงแล้วนะครับ คนไทยเราก็จะมีนะครับมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นชาวต่างชาติเยอะ มีคนสนใจเยอะครับ เพียงแต่ว่าเราอยากให้คนไทยมาบริหาร คนไทยเป็นคนลงทุน เพราะฉะนั้นก็เลยมีการจับมือกันร่วมลงทุนประมาณในเฟสเริ่มต้นประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท นะครับ ในการจัดตั้งในพื้นที่บ้านฉางตรงนี้ ในอนาคตนะครับ เราก็คงมีการส่วนหนึ่งนะครับก็คงจับมือกับ Data Center อื่น ในจุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น ในเรื่อง Data ที่เราจะเก็บ ที่จะให้บริการจะมีการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ให้บริการจนถึงประชาชน เพราะฉะนั้นพอเราประเมินแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันเกิดแล้วมันเดินไปได้ด้วยดีนะครับซึ่งเราเชื่อมั่นว่ามันไปได้ด้วยดี เราก็มองในพื้นที่อื่นๆอีก
ขณะที่ดรชิดเหล่าวัฒนาที่ปรึกษาพิเศษ ด้านการพัฒนาการศึกษาบุคลากรและเทคโนโลยี สกพอ ได้ขยายความเพิ่มเติมว่าธุรกิจด้าน Data Center จะพูดแค่เรื่อง อาร์ พี โอ และ อาร์ ที โอ ก็ล้าสมัยไปแล้ว เพราะวันนี้เราสามารถปกป้องข้อมูลจากระบบล่มได้ด้วย Multi Cycle จึงต้องมีมาตรฐานระดับสากลในระดับ Tier สาม เพื่อให้เกิดความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้บริการ จึงต้องเชื่อมโยง Data Center แบบ Multi Cloud และโอกาสล่มจะไม่เกิดขึ้นเลย เมื่อมีข้อมูลจำนวนมหาศาล หรือเป็นข้อมูล Data Lake เหล่านี้จะถูก process และนำไปใช้ในธุรกิจเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนับ สิบ เท่า
คอนเซปต์เดิมที่บอกว่าจะต้องมี ดี ซี กับ ดี อาร์ ดี ซี คือ Data Center ดี อาร์ คือ Data Recovery หรือว่าศูนย์สำรอง ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้ไอ้ไอ้แนวความคิดนี้ล้าสมัยแล้ว วันนี้ที่เราเห็น Data Center เนี่ยจะเป็นหนึ่ง นะในหลาย ๆ Data Center นะ Data Center ตอนนี้ไม่มี ดี ซี ดี อาร์ แต่เขาเราจะเรียกว่าเป็น Multi Cloud แต่ละที่เนี่ยจะต่อกันเป็นแบบ Multi Cloud อ่าแต่ถ้าพูดถ้าให้ให้เห็นว่าคือแค่ที่เดียวก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วใช่ไหมโอกาสที่จะที่จะล้มเหลวเนี่ยคือจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่พอมาต่ออย่างนี้ปั๊บแทบจะไม่ล้มเลย เป็นแมวเก้าชีวิตเลย เพราะว่ามี ยี่สิบ มี สามสิบ Data Center ก็ต่อกันหมดเป็น Multi Cloud ดังนั้นเนี่ยก็ถึงท่านเลขาคณิตจึงใช้คำว่า อันนี้จะเป็นส่วนต่อขยายที่สำคัญต่ออุตสาหกรรมข้อมูล
นายศักดิ์บวรพุกกนสุด กรรมการผู้จัดการและกรรมการบริษัท อินฟราเซต จำกัดมหาชน มั่นใจว่าโอกาสการลงทุนในครั้งนี้ของ Infraset หรือ Inset ซึ่งได้ร่วมกับ อี อี ซี Global Cloud ในการลงทุน Data Center ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเกิดขึ้นแล้วที่ Silicon Technology Park ในบ้านฉางจังหวัดระยอง หากได้รับการผลักดันจากรัฐบาลและ อี อี ซี ก็จะสามารถเพิ่มศักยภาพอุตสาหกรรมดิจิทัลได้เต็มที่ และจะเกิดประโยชน์กับวงการแพทย์ เอ ไอ Smart City พร้อมเป็นโมเดลต้นแบบในภูมิภาคอื่นๆทั่วประเทศไทย นอกจากนั้น Data Center ยังได้รับแรงขับเคลื่อนให้เติบโตครั้งสำคัญจากกฎหมาย พี ดี พี เอ
ต่อไปนี้ถ้าเผื่อใช้ เอ ไอ หรือใช้ Machine หรือใช้ Internet of Things ในการในการสร้างในการทำงานเนี่ยนะครับ Data ทั้งหมดเนี่ยมันต้องถูกเก็บอยู่ใน Data Center นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่า พื้นที่ area นี้เองนะครับมีทางรัฐเองสนับสนุนทาง อี อี ซี เองเนี่ยมีมีความต้องการที่จะขยับขยายให้นักลงทุนนะครับบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่มาทำทางด้านเทคโนโลยีต่างๆมาเนี่ยไอ้ Data Center ตัวนี้มันจะเป็นโจทย์ตัวหนึ่งที่รองรับอุตสาหกรรมเหล่านั้นนะครับมันมันหลายภาคส่วนนะครับอาจจะเป็นทั้งด้านทั้งด้านทั้งด้านการแพทย์นะครับทั้งด้านเกษตรกรรม นะครับทั้งด้านเทคโนโลยีนะครับทั้งด้านความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมนะครับทั้งด้าน Smart City นะครับหรือแม้กระทั่งไอ้ระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดอะไรทั้งหลายข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ถูกเก็บอยู่ในนี้ทั้งนั้น